นึกเห็นผ่านสอง มองเห็นหัวใจเขานึกขึ้นใด ไม่กินเจ้าหอม เห็นสวนดอกไม้บิดาปลูกไว้ ตั้งแต่นานมา เวลาง่วงเหงา เจ้าสวยบรรเทาเฮาหายโศกา เจ้าดวงจำปาผู้เคียงเฮามาแต่ยามน้อยเอ่ย กินเจ้าสำคัญ ติดพันหัว
โค้งสุดท้ายแล้วเข้าสู่สิบสามกิโลเมตรสุดท้าย
หน้าหักไทย แรงไว้เสยสมยำเหงาเฮาดมโอ้จำป่าหอม
สีสมเด็จยังสบายดีอยู่หรือเปล่าขอเสียงหน่อย
เจ้าปันพบสู่เก่าที่พาจาก
มาเงียบแต่ทางสีสมเด็จ ลำห้วยหลวงขอเสียงหน่อย
เจ้า เป็นดอกไม้
เออยังตีมยังตีม
แต่ใด
ขอเสียงติดภูพานมหาชัยหน่อย
จำปามาลาคนหักของเฮียมีเอ้ย
ไม่ว่าอยู่พระเจ้าสมกับสอบอยู่หกเดือนนี่ดอก หลายคนไปหาผู้ใหญ่บ้าน มาเห็นอย่างสิป้าเมียว่าท่าน
โอ้ดวงจำปา
ผู้ใหญ่สว่างมาเป็นหยังคือจะพากันป้าลูกป้าเมียเขาให้ความสามัคคีว่าป้าจังไดบายพวกมาเราไปซ่อมบาซาโลบว่าท่าน
ดวงดา ว สาวลาวเพิ่งใจเกิดอยู่ภายในแดนดินลานสา ถ้าได้พัดพากในลาเทศจากบ้านเกิดเมืองนอน เฮียมจะเอาเจ้าเป็นเพื่อนห่วงเงาเท่าสิ้นชีวา เจ้าดวงจำปามาลางามยิงหญิงเมืองลาวเอ๋ย โอ้ดวง
เป็นตาเจ้าอ่อนได้เฮ้าน้อยย่าบอกเกี่ยวเขาหน้าคือเฝ้าแลนตะเขาหกเนี่ย
เวลาศพลง
มันมายืนเบื้องบาสลบเมตรเอ็มสิบอยู่
นึกเห็นผ่านสอง มองเห็นหัวใจเขานึกขึ้นใด ไม่กินเจ้าหอม เห็นสวนดอกไม้บิดาปลูกไว้ ตั้งแต่นานมา เวลาง่วงเหงา เจ้าสวยบ้านเทาเฮาหายโศกา
หลายท่านบอกว่าทำไมต้องเอาบาสโลปมาแข่งขันในมหกรรมคนดีสุขภาพดีรายได้ดีอำเภอสมเด็จ
เคียงเฮามา แต่ยามน้อยเอ
มันเป็นกุศโลบาย่นะครับเพราะว่า
ย
บาสโลปนี่เป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียนเราศิลปะการแสดง
เจ้า สำ พันหัวใจ
ไม่ได้จำกัดนะครับเป็นการต่อยอด
เป็นนา
ฮิปฮอปเขาก็ยังเอามา
ไว้
ศิลปะการแสดงด้านตะวันตกเขาก็เฮ็ดเป็นคนไทยได้เก่งเบิดสุอย่าง
เสยสม นำเงาเฮาดมโอ้จำปาหอ
ประเภทก๊อปปี้ และก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำตัวอีกต่างหาก
เมื่อน้อง เจ้าปานพบสู่เก่าที่พากจากไป
นั่นคือภาษาที่เป็นของพวกเราเอง
เจ้าเป็นดอกไม้ที่งามวิไลตั้งแต่ใดมา เจ้าดวงจำปามาลาก่อนหักของเฮียนมีเอ่ยโอ้ดวงจำปาบุพาเมืองลาวงามดังดวงดา
ศรีสมเด็จนำโดยท่านประธานสภาบทบาทสตรีอำเภอสมเด็จท่านศรีนวลสมบัติเจริญโอ้ยแม่น
ว สาวลาว ใจเกิดอยู่ภายในแดนดินลาน
ศรีนวลวิชาลโพธโอ้ยข่อยลืม <laughs> ไอ้ศรีนวลสมบัติเจริญมาดิมาโทษ
หาใดพัดพา เนรเทศจากบ้านเกิดเมืองนอนเนียมจะเอาเจ้าเป็นเพื่อนห่วงเงาเท่าสิ้นชีวา
เขาก็เลี้ยวเห็นเขาก็เลี้ยวเห็นนะแม่ ผสมผสานระหว่างท้องถิ่นท้องที่แต่ละตำบลนะครับ
เจ้า ดวงจำปา มาลางาม
เราไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นพนักงานของ
เมืองลาวเอ้ย
อปทใครก็ได้ที่รักในศิลปะการออกกำลังกายการแสดง ถึงบิ๊กซีแล้วนะครับถึงบิ๊กซีแล้วสักครู่ก็จะถึงศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นั่นคือสถานีจอดป้าย
โอ้ดวงจำปาเวลาสมนองนึกเห็นข้างสองมองเห็นหัวใจเขานึกขึ้นได้
หลายท่าน
ได้กินเจ้าหอม
นึกว่าตัวเองอยู่สวรรณเขต นึกว่าตัวเองอยู่เวียงจันทร์ไม่ใช่นะครับนี่คือสมเด็จครับนี่คือสมเด็จ
เป็นดวงดอกไม้ ที่ลาปลูกไว้ ตั้งแต่นั้น
ยิกยิกเมืองจากของสะกอนจะขึ้นมาจากของขามแม่น้ำโขงไปเด็ดขาด
มา เวลาง่วงเหงา
พวกเราขณะนี้อยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับรอยต่อสกลนครมุกดาหาร
ชวน เอาเฮามาโส ภา เจ้าดวงจำปาผู้เคียงเฮามาแต่ยามน้อยเอ้ยกินเจ้าสำคัญติดพันหัวใจเป็นหน้าหักใครแรงไว้เสยสมยำเงาเฮาดมโอ้จำปาหอมเมืองน้องเจ้าปานพบสู่เก่านี้พาจากไปเจ้าเป็นดอกไม้ที่งามวิไลตั้งแต่ใดมาเจ้าดวงจำปามาลาก่อนหาของเฮียนมีเอ่
อัน อย่ามาเด้อมาถ่าเต้น โอ้ยให้เทียมนี่แสดงแล้วสักวันแน่
ย โอ้ดวงจำปาบุพาเมืองลาว
สุดยอดครับสุดยอดแต่ละทีม
งามดังดวงดาวสาวลาวเพิ่งใจเกิดอยู่ภายในแดนดินล้านสา หาได้พัดพาเนรเทศจากบ้านเกิดเมืองนอนเนียมจะเอาเจ้าเป็นเพื่อนห่วงเงาเท่าสิ้นชีวาเจ้าดวงจำปามาล งามยิ่งหญิงเมืองลาวเอ้ย
มหาชัยนำโดยท่านผู้ใหญ่สิริพรจรสอนชัยจากหมู่สาม ผู้ใหญ่เศรษฐกิจพอเพียงนำทีม ทางด้านลำห้วยหลวงก็มอบให้ท้าวคำไพ เสียงปรบมือรอบสนามครับให้กำลังใจกับทั้งสามทีม
ได้